แตงโมหยุด มาดูกันค่ะ ว่าพี่โจจะทำเมนูอะไร สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะพี่โจก็จะชวนมาทำน้ำแตงโมปั่นนะคะ พี่โจจะเป็นคนที่ชอบกินน้ำแตงโมมากๆนะคะ ถ้าไม่มีแตงโมก็จะกินแตงกวานะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเป็นร้อนในนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะชวนมาทำนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะ แตงโมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำแข็งค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีน้ำเชื่อมก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะ โจจะใช้เมเปิลไซรัป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลนะคะ หรือว่าเมเปิลไซรัป หรือว่าน้ำเชื่อมลงไปนะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ น้ำแตงโมปั่นก็เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม เอาไว้ดื่มแก้กระหาย หรือว่าแก้ร้อนในได้ค่ะ คุณผู้ชมก็ลองไปทำดื่มที่บ้านกันนะคะ โจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้พี่โจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ